สน.แสนแสบ ช่วงสืบคดีแสบ
โอ้โห
นี่กลับมาช่วงนี้นะครับกับสน.แสนแสบแล้วก็ช่วงนี้ช่วงสืบคดีแสบมีคดีที่แสบๆมาให้เราสืบนะ
ถูกต้องค่ะ จะบอกเลยว่าคดีวันนี้มันแสบจริงๆ เพราะว่าเป็นเรื่องราวของผู้กำกับมากความสามารถอย่างพี่เหมียวปวันรัตน์ของเรานั่นเอง
ใช่ซึ่งก็เป็นหนึ่งบุคคลที่อยู่ในวงการบันเทิงมานานนะตั้งแต่นักแสดงจนตอนนี้มาเป็นผู้จัดผู้กำกับ
ถูกต้อง ตอนนี้เป็นผู้กำกับ2เรื่อง เรื่องแรกก็คือทางเดินแห่งรักไง
อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องอะไรนะ
อีกเรื่องหนึ่ง
พบรักนะเรื่องรักๆทั้งคู่แก่กรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยคือมีพี่เหมียวเนี่ยเขาโพสต์ลง
พบรัก
Facebook เกี่ยวกับเรื่องราวในกรณีเหมือนเป็นนักแสดงที่ได้ร่วมงานกับเขาไม่แน่ใจว่าเป็นร่วมงานในเรื่องหรือว่าเป็นเรื่องที่เขากำกับ นะฮะซึ่งเนื้อหาเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาบอกให้ฟังนะว่าเขาว่ายังไงบ้างนะครับเขาบอกว่า ในกองถ่ายละครเราจะเจอนักแสดงที่ได้บทไปแล้วไม่ท่องไม่อ่านไม่เอามาสายแล้วก็บอกว่ารถติดแต่มีคนที่มาทางเดียวกันไม่ติดไม่ชอบเสื้อผ้าอยากใส่ชุดคนอื่นชุดคนอื่นดูสวยกว่า character ตัวละครเป็นไงไม่สนไม่รู้ไม่อ่านบทอยากแต่งตัวสวยๆหล่อๆตีความบทแบบเอาตัวเองเป็นหลัก ถ้าตัวละครทำอะไรขัดนิสัยตัวเองก็จะไม่เล่นนี่บอกว่ามันขัดไม่เชื่อขอแก้บทแก้บทไปอีกตอนซ้อมก็ซ้อมไม่เต็มพูดบทแค่ผ่านๆไม่เดินจริงไม่นั่งจริงบอกว่าพอเอาจริงๆค่อยทำ
แก้บทไปอีก
เอ๊ยยังไงล่ะ
นะ พอเอาจริงๆทำไม่ได้พอซ้อมลวกๆก็ take แล้ว take อีกพอ take มากก็เหนื่อยบอกผู้กำกับว่า edit ได้ป่ะ edit ตรงนี้เลยได้ป่ะทำไมไม่ edit เขาอยากตอบว่า edit ไม่ได้เพราะเล่นห่วยทั้งซีนมีธุระยุ่งทั้งวันถ่ายละครไปธนาคารไปหาหมอไปเจาะสิวหมาอ้วกต้องไปเฝ้าหมาขอกลับบ้านเร็วให้รีบถ่ายซีนตัวเองก่อนทีมงานต้องย้ายไฟย้ายกล้องเซตใหม่ทั้งหมดแต่พอถ่ายเสร็จก็คุยต่อไม่เห็นไปไหนเลยจนเลิกกองแต่เขาและเธอเหล่านี้มักจะโด่งดังฟู่ฟ้ามีงานมากมายแต่ที่มีวินัยกลับตรงกันข้ามจะเงียบๆนั่งรอ
โอ้ตายละ ใช
คิวของตัว่เองท่องบทไป
งานนี้ทำให้หลายๆคนก็สะดุ้งเฮือกพูดถึงอาชีพนักแสดงนะครับหลายๆคนก็โฟกัสไปที่ ละครเรื่องต่างๆที่พี่เหมียวเล่นด้วยแล้วก็กำกับนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่3เรื่องก็มีเรื่องพบรัก ทางเดินแห่งรักใช่ไหมล่ะแล้วก็มีนักแสดงที่ร่วมแสดงมากมายนะครับที่เข้าข่ายเยอะแยะไปหมดไม่ว่าจะเป็นคุณหมากปริญคุณเบลล่ารานีคุณอเล็กซ์ธีรเดชนะครับคุณริต้าซิริต้าคุณวิกกี้สุนิสาคุณป๊อบถากูลหมอก้องสรวิทย์คุณมิเชลเบอร์แมนนะครับส่วนนักแสดงรุ่นใหญ่เนี่ยก็จะมีพี่นกสินใจ
นะคะ
คุณหมิวลลิตาคุณอุ่นธนากรแต่ดูจากเนื้อความที่เขาโพสต์เนี่ยน่าจะพูดถึงนักแสดงผู้หญิงนะจากน้องวิเคราะห์เนี่ย
อ่ะแต่ถ้าเรามองมุม อีกมุมหนึ่งเขาก็พูดรวมๆแหละไม่ได้เจาะจงเป็นใครแต่หวยได้ไม่ออกในนักแสดง
รวม ใครบ้าง
ที่ร่วมเล่นด้วยหลายๆคนซึ่ง เราก็มีทั้งเบลล่าที่ร่วมงานกับพี่เหมียวและอาเล็กธีรเดชเป็นผู้ต้องสงสัย
เบลล่า ที่ตก ผู้ต้องสงสัยที่เราต้องไปถามหน่อยว่าเอ๊ะกับกรณีที่เขาโพสต์เนี่ยจริงหรือเปล่าอะไรยังไงนะมี VTR
ไปดูดีกว่ามะ
ไปดู
เชิญค่ะ
เล็กไม่ได้ถามเองฮะแต่วันนั้นไปกองเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาวันที่ 11 ไปถ่ายทางเดินแห่งรักมา ก็มีคนถามจำไม่ได้แล้วใครถามเขาถามว่าพี่เหมียวพูดถึงใคร อะไรอย่างนี้เราก็แอบฟัง <laughs> ไม่เขาก็พี่เหมียวก็พูดขำๆครับว่าแบบพูดมันไม่มีตัว แต่ว่าคือเขาพูดรวมๆเลยว่าเจตนาของพี่เหมียวก็คือไม่อยากให้นักแสดงยุคนี้หรือว่านักแสดงทุกคนเนี่ย ประพฤติปฏิบัติตัวพวกนั้นมากกว่า มันก็อาจจะมีคนที่มีพฤติกรรมเหล่านั้นบ้างแหละ แต่ว่า เรียกว่าเขาคงเตือนรวมๆเล็กก็เก็บมาคิดเก็บมาดูว่าแบบเรามีพฤติกรรมเหล่านั้นไหมอะไรเงี้ยแล้วก็ปรับปรุงตัวเองดีกว่า
ได้ร่วมงานกับพี่เหมียวค่ะ ก็ถ่ายละครด้วยกันมาเกือบปีหนึ่งแล้วค่ะ ก็ไม่มีอะไรนะ
ส่วนตัวคิดว่าพี่เขาอาจจะหมายถึงเราบ้างไหมอะไร
ไม่คิดค่ะ เราไม่ได้เลี้ยงหมา
อันนี้คือเราได้เข้าไปอ่านข้อความหมดแล้วใช่ไหมคะ
อันนี้ได้อ่านคร่าวๆค่ะ ได้อ่านคร่าวๆผ่าน
แล้วมันมีข้อไหนที่ตรงกับเราบ้างไหมคะ
ๆไม่มีนะคะ ไม่มีจริง ๆ เพราะว่าเราก็ไม่เคยไปกองสาย ไม่เคยไม่อ่านบทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งพี่เขาทราบอยู่แล้ว เพราะว่าคือเล่นเป็นคู่ซี้กัน เท่าที่ได้ยินมาก็คือเหมือนพี่เหมียวไม่ได้เจาะจงที่ใครเป็นพิเศษก็คือแบบพูดรวมๆมากกว่า
น้อยไหมคะคนเขาพุ่งมาหาเราว่าเป็นเรา
ไม่น้อยค่ะ เราเป็นแค่หนึ่งในรายชื่อ อะไรอย่างนี้มากกว่า ยืนยันว่าไม่ใช่ค่ะ
โอ้โห นี่สองนักแสดงที่เข้าข่ายก็ออกมาเคลียร์เรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นคุณอเล็กธีรเดชแล้วก็คุณเบลล่ารานี
ใช่ สิ่งที่บอกว่าละครทั้งสองเรื่องนะคะก็มีเหล่านักแสดงร่วมงานกันมากมายฉันไม่ได้เลี้ยงหมาฉันทำผิดกฎอยู่ข้อเดียวที่
นี่ก็เล่นนี่หรือคุณบุโกะหรือเปล่า อ๋อพี่บุโกะไม่ได้เลี้ยงหมา ไปเจาะสิวป่ะ
ไม่ได้เจาะฉันทำผิดกฎอยู่ข้อเดียวที่พี่เหมียวไม่ได้เขียนลงไปกินเยอะ
ทำอะไร กินเยอะแล้วก็
กินข้าวกอง
หน้าไม่ continue ไหม continue ไหม <laughs>
อันนี้ยอมรับ <laughs> อันนี้ได้บอกผู้กำกับแล้วผู้จัดไปแล้วว่าพี่หน่อยค่ะพี่เหมียวนะหนูไม่ continue นะคะ
เขาก็โอเค
ก็ โอเคแต่ไม่มีเขียนไงว่าไม่มีหน้า
นะฮะ
continue ไม่ได้เขียนเอาไว้ไง
ซึ่งในกรณีแบบนี้เนี่ยจริงๆเคยมีก่อนหน้านี้เมื่อจะเป็นเรื่องของพี่ตู่ปิยวดีกับนักแสดงคุณวาวานะฮะ
ถูกต้องค่ะ รวมถึงคุณตุ๊กตากันตนานั่นเองนะคะที่บอกว่าเหล่านักแสดงนะคะเอาเวลาไปรับอีเวนต์
ใช่ ไปรับอีเวนต์ไม่ให้คิวกองละครนู่นนั่นนี่นะฮะก็จริงๆเดี๋ยวก็ เดาต้องให้เดานะว่าเป็นใครเนาะ
คือมันเดายากเพราะว่าเรื่องนี้มันมีนักแสดงเยอะแล้วก็พูดรวมๆไงเขาไม่ได้เจาะจงว่าเป็นใครอะซันเดย์คุณผู้ชมคุณผู้ฟังเราก็ต้องไปตัดสินเองนะคะว่าเป็นใครเดาเอาเดาเอา
หลายคน เนาะ ติดตามลองติดตามแล้วกันนะครับอ่ะแซ่บๆก็มีฝากกันนะครับช่วงศึกพอดีแสบแบบนี้เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งอ่ะยังไม่พักมีความเห็นดาราไหม
ไม่ เราต้องมีความเห็นดาราเพราะว่าอย่างหนึ่งคือดาราเขาก็ต้องให้ความคิดเห็น
เพราะว่าช่วงนี้ดาราโดนเยอะเรื่องแบบ
ดาราโดนเยอะ
ไม่ให้คิวละครไปรับอีเวนต์
และสิ่งที่สำคัญที่สุดเดี๋ยวนี้ดาราใหม่ๆเยอะนะยู
ใช่
ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปถามดาราหน่อยว่าหนาวหนาวร้อนร้อนไหมรู้สึกยังไงไปดูมะ
อ๋อไปดู
ไปดูหน่อยป่ะ
ไปดูสิ
ดาราความรับผิดชอบเรียกว่าทุกคนต้องมีความรับผิดชอบอยู่แล้วแหละ แต่ว่าพอเป็นดาราเป็นนักแสดงเนี่ยมันต้อง เป็นกลุ่มคนที่ หลายคนจับจ้องความรับผิดชอบต้องสูงกว่าไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะเพราะว่าการที่เราเป็นนักแสดงเนี่ยเราสมมติงานชิ้นหนึ่งอะสมมติเป็นโฆษณาเราออกมาคนเดียว คนเห็นหน้าเราคนเดียวแต่เบื้องหลังเนี่ยมีทีมงานเป็นร้อยคนที่ทำงานเพื่อให้เราออกมาคนเดียวเราก็อย่าไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนคนที่ทำงานเบื้องหลังของเราเนี่ยเดือดร้อนอะไรอย่างนี้แคร์ความรู้สึกทุกคน
จริงๆไม่ใช่แค่นักแสดงอย่างเดียวนะครับผมเชื่อว่าทุกๆอาชีพทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นอาชีพของคนทำงานแล้วหรือว่านักเรียนก็ตามการมีวินัยมันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดการตรงต่อเวลาหรือว่าการตั้งใจทำงานตั้งใจทำหน้าที่ของเราดีที่สุดคือบน โลกมนุษย์แบบนี้ผมว่าทุกๆคนมีหน้าที่ของตัวเองถ้าเกิดทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างดีที่สุด โลกหรือว่าสังคมทุกๆอย่างมันก็จะน่าอยู่มากยิ่งขึ้นครับ
แหมมินว่าทุกคนก็ต้องมีความรับผิดชอบอะค่ะไม่ใช่แค่ดาราคนเดียวทุกคนในสังคมทุกคนมีหน้าที่รับผิดชอบของตัวเองถ้าเกิดว่าใครไม่รับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองมันก็ถือว่าบกพร่องค่ะนักแสดงก็มีหน้าที่รับผิดชอบ ถ้าจะบอกว่ามีอะไรบ้างมันคงมากมายเลยล่ะแต่ว่าหลักๆแล้วเราก็มีหน้าที่ที่จะทำผลงานของเราออกมาให้ดีแล้วก็ ทำงานของเราไม่ใช่แค่ดีเฉพาะผลงานที่ออกมาแต่ว่าในขณะเดียวกันคือต้องดีกับเพื่อนร่วมงานกับทีมงานกับทุกๆคนด้วยค่ะ
มันยากในการทำงานมันจะทำให้คนอื่นรอบข้างเนี่ยจะทำงานยากแล้วก็งานจะไม่ประสบความสำเร็จด้วยค่ะถ้า เราทำตัวไม่ดีอะค่ะใครเขาอยากจะทำงานกับเราใช่ไหม เหมือนกันอยู่ในสังคมอะค่ะถ้าเราทำตัวไม่ดีคนก็ไม่อยากอยู่ด้วย
คือบางทีการทำงานอะไรเงี้ยมันต้องแบบนึกถึงส่วนรวมอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเราขาดตรงนี้ไปมันก็ทำงานได้แบบไม่มีประสิทธิภาพด้วยแล้วก็ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนด้วยอย่างเงี้ย ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีควรปรับปรุง
สำคัญมากมากมากเพราะว่า เอาจริงๆเวลามีคนมาช้ากับเราหรือมีคนทำให้เราแบบว่าช้าอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันก็น่าหงุดหงิดอยู่อะเพราะฉะนั้นการที่เราเองก็ไม่ชอบและที่คนมาทำอย่างนี้กับเราแล้วทำไมเราต้องไปทำให้คนอื่นไม่ชอบด้วย เพราะฉะนั้นมันจำเป็นมากค่ะไม่ว่าจะเป็นงานไหนจริง ๆ ไม่ใช่แค่งานแสดงงานวงการนี้มันคือทุกงานเลยค่ะ
มันก็เป็นเพชรเนี่ยคือเราทำงานเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้รับมอบหมายเนี่ยมันต้องมีความรับผิดชอบต้องมีหน้าที่ในการทำงานที่อย่างเช่นหนึ่งคือตรงเวลาตรงเวลาเนี่ยคือ หลักๆเลยของนักแสดงทุกคนที่ต้องมีวินัยอะไรเงี้ยสำคัญเลยครับเพราะว่าทุกอย่างมันคุ้มด้วยความรับผิดชอบหมด
ผมว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอันดับหนึ่งเลยวินัยแล้วก็เรื่องเวลานะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราปัจจุบันนี้การแข่งขันในวงการบันเทิงค่อนข้างสูงแล้วก็การผลิตรายการเนี่ยบางทีเวลาเป็นตัวจำกัดมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราตรงต่อเวลาหรือว่ามีวินัยในการทำงานทำการบ้านมาก่อนมันจะทำให้ผลงานที่ออกมาเนี่ยมันออกมาดีแล้วก็อยู่ในเวลาที่กำหนดไว้ซึ่งมันก็จะเป็นผลดีกับทุกฝ่าย
จริงๆแล้วมันก็คือการทำงานนะครับผมแต่ว่ามันทำงานนักแสดงเนี่ยมันไม่ได้แค่ตอกบัตรเฉยๆคือเราไปเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวเราว่าเราจะไปตรงเวลาเราจะไปตามระเบียบเราจะฝึกตัวเองยังไงนั้นมันขึ้นอยู่กับตัวเราล้วนๆเลยครับผมใช่มันเป็นงานที่ค่อนข้างปล่อยแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับการสร้างวินัยตัวเองเท่านั้นครับ
หลายชีวิตรอเราอยู่ค่ะ
เด็กรุ่นใหม่ที่ก้าวเข้ามา อยากจะเป็นนักแสดง เพราะฉะนั้นควรจะเรียนรู้จากผู้ใหญ่ที่อยู่ในวงการ มาจนเป็น10 10 ปีเขาอยู่ได้เพราะอะไร 1. ฝีมือ 2. รักษาเวลา 3. นิสัย และรักงานรักอาชีพของตัวเองอย่าทรยศกับอาชีพของตัวเองอย่าทรยศกับคนดูและคนร่วมงานด้วยเพราะนั้นไม่เจริญค่ะ
เป็นไงล่ะปิดท้ายด้วยพี่ไก่วรายุทธผู้จัดที่มากความสามารถแล้วก็อยู่ในวงการมานาน
พี่ไก่พูดไปก็
บอกถึงข้อคิดหลายเรื่องเลยนะ
ดูโกรธไปนะก็เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเหมือนจะอยากสั่งสอนนักแสดงนั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นนักแสดงสมัยใหม่ยุคนี้นะก็ต้องมีระเบียบวินัยให้มากขึ้นเราจะถึงอยู่ในวงการบันเทิงได้ยาวนานนะ
จริงๆ ใช่ เนาะ ละครก็สำคัญเนาะ
สำคัญสินะคะอ่ะแต่ช่วงนี้นะคะอย่างที่บอกเลยว่าความแซ่บยังมีเพียงเท่านี้แต่ช่วงหน้าความสนุกสนานความชัดเจน
สำคัญสิ
กับช่วงหน้าสอบปากคำ
สอบปากคำ
เป็นครั้งแรกของการให้ปากคำของพี่ชอต
ใช่พี่ชอตจะมาพูดถึง Club Friday The Series นะครับที่เป็นกรณีในอินเทอร์เน็ตมากมายนะครับแต่เดี๋ยวเราจะมีหน่วยสืบราชการรับพิเศษมา
เราต้องส่งหน้าที่ให้ เขาเรียกว่าไงเจ้านายของพวกเราเป็น ยศใหญ่กว่าเราของเราเป็นแค่เป็นร้อยตร
ใช่ เพราะเดี๋ยวเราสองคน
ีเป็นจ่า
จะจรลีลงไปข้างล่างจะไปสืบเสาะเก็บภาพบรรยากาศงานแถลงข่าวคอนเสิร์ต
ใช่
Green Concert มาฝากวันนี้ข้างล่าง
ใช่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะฝากไว้กับพี่อั๋นนะคะ
ใช่ครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่กลับมาอยู่กับสน.
เดี๋ยวไปเบรกแป๊บหนึ่ง แสนแส
แสนแสบ
บ
สน.แสนแสบ